ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี หนึ่งพัน กองกองละ หนึ่งพัน บาทหรือตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนสร้างวิหารพระยกขาวพระพุทธบารมีศรีสันเพชรและงานวันรำลึกบูรพาจารย์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดหนองคอนสุวรรณพรารามตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายกำหนดการ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งกองผ้าป่าสามัคคีและรับบริจาคตลอดทั้งวัน วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา สิบนาฬิการ่วมทอดถวายผ้าป่าสามัคคี หนึ่งพัน กอง กองละ หนึ่งพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธา เสร็จพิธีรับของที่ระลึก พระสงฆ์พรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธี เวลา สิบสามนาฬิกาพระสงฆ์สวดทักษิณารำลึกบูรพาจารย์ส่งน้ำรูปเหมือนหลวงปู่อุดรอินทวีโรพระครูวีรกิจพิทักษ์อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองคอนสุวรรณพรารามอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีจึงขอบอกบุญมายังศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีและร่วมส่งน้ำรำลึกในวันบูรพาจารย์ในครั้งนี้โดยทั่วกันติดต่อเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีโรงทานน้ำดื่มได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่พระอาจารย์เพชรพนมทีปะธรรมโมรักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองคอนสุวรรณพรารามโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สอง หนึ่ง สอง ห้า หก แปด ศูนย์ แปด เก้า หก สอง หนึ่ง สอง ห้า หก แปด สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาหนองคอนเรดิโอโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารธกสสาขารัตนวาปีเลขที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด แปด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด แปด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ชื่อบัญชีวัดหนองคอน อย่าลืม สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นัดพบผู้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี หนึ่งพัน กองกองละ หนึ่งพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนสร้างวิหารพระยกขาวพระพุทธบารมีศรีสันเพชรและงานวันรำลึกบูรพาจารย์ณวัดหนองคอนสุวรรณพรารามตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
จิตใจของชนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นละหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวมรวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี